สวัสดีค่ะทุกๆคน โป๊ไปซื้อกับข้าวมานี่ วันนี้ไปช้อปปิ้งที่ร้าน Farmer Market นะคะ ไปตั้งแต่ยังไม่เที่ยงเลย ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ ปกติเนี่ยโป๊จะออกไปซื้อกับข้าว ตอนบ่ายๆประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงนะ วันนี้นี่หนาวอ่ะ ก็เลยรีบไปรีบกลับดีกว่า นี่นะจ๊ะ วันนี้นี่เสียหายค่าเสียหาย 100เดี๋ยวมาดูบิลแป๊บหนึ่ง 145.89 เหรียญนะคะ มาดูกันว่าได้อะไรดีกว่า เดี๋ยวโบ๊ทเอาของออกจากถุงก่อนนะ แล้วมาดูกันว่าได้อะไรมากินบ้างนะจ๊ะทุกคน <laughs> ทั้งหมดที่ได้นี่นะคะ มีกล้วยนะคะบะหมี่นานๆจะกินทีนะบะหมี่เนี่ยโบ๊ทกินบ่อยๆแล้วโบ๊ทเบื่อ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ เป็น rice cracker นะคะโบ๊ททำวิดีโอชวนกิน rice cracker ไปแล้วนะคะ วันนี้ไปซื้อจัดถุงใหญ่มาซะเลย อันนี้มันมีถุงขนาดนี้นะ อันนี้3เหรียญ59แล้วก็อันนี้ถุงใหญ่บะเป้งเลย นี่11เหรียญ49นะคะ ก็อันนี้11เหรียญ49เหมือนกันนะคะ ก็จะมีผักคะน้า มะเขือเปราะโป๊ชอบกินมากเอามาผัดใส่กับพริกแกงแดงนะคะ กาดขาวเอามาใส่บะหมี่นะคะ กาดแก้วทำสลัดนะคะบรอกโคลี หอมยาว หอมเขียว ต้นหอมนั่นเองนะคะ เห็ดนะคะ แล้วก็มีซอส เป็นซอสที่โบ๊ทลองนะ เพราะว่ายี่ห้อที่โบ๊ทเคยกินน่ะพันท้ายนรสิงห์อ่ะไม่มีขายแล้วนะคะ อันนี้โบ๊ทซื้อมาหมดไปแล้วขวดหนึ่งนะคะ เขาไม่มีขวดใหญ่เลยอ่ะ อันนี้กินอร่อยนะคะ วันนี้มาเจอยี่ห้อแม่สีด้วย มีขวดใหญ่ด้วยนะ6เหรียญกว่า นี่ขวดเล็ก2เหรียญกว่า ซื้อมาลองกินก่อนว่าได้ไหม เคยซื้อยี่ห้อหนึ่งกินแล้วท้องเสีย อร่อยดี วันนี้เห็นยี่ห้อแล้ว ยี่ห้ออร่อยดีกินแล้วท้องเสียนะคะ อันนี้เอามาไว้ตั้งบนโต๊ะกินข้าวนะคะ ปกติซื้อขวดเล็กกว่านี้ วันนี้เลยซื้อขวดขนาดนี้มาเลยแล้วกัน เพราะขวดใหญ่เนี่ยมีเอาไว้ทำกับข้าวในครัวอยู่แล้ว นี่ผงวุ้นนะคะที่ทำบ่อยๆ แล้วก็ได้เป็นวุ้นนะคะ ล่าสุดโบทำวุ้นไม่เป็นวุ้น <laughs> เพราะว่าไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้ไง แป้งข้าวเจ้านะคะ จะเอามาไว้ทำขนมถ้วย ลูกชิ้นหมูนะคะเอาไว้กินกับน้ำจิ้ม ซื้อน้ำจิ้มมาไม่มีลูกชิ้น เต้าหู้ชอบกินนะคะเอาไว้ทำต้มจืด อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ปลา นี่ก็เป็นขนมจีบ ไก่นะคะ อุ้ยเขามีเยอะเลยอะ่ะ ก็ทอดมันปลาจากประเทศไทยนะจ๊ะ เกี๊ยวซ่าสำหรับทอดนะ เกี๊ยวซ่าเนี่ยบางครั้งก็ซื้อแบบนึ่งมา วันนี้อยากกินแบบทอดนะคะซาลาเปาอยากกิน แต่หาไส้ผักไม่ได้ก็เลยไม่ได้ซื้อมา วันนี้ก็ได้มาเท่านี้นะคะ ไป ขอบคุณที่มาดูจ้า